ใครที่กำลังจะเปิดร้านนั่งชิลนะครับ หรือทำไว้ใช้ก็ได้ หรือจะทำขายเป็นอาชีพเสริมก็ดีครับ เดี๋ยวหมาน้อยธรรมดาจะพาทำครับ ความยาว 35 เซนครับสำหรับเส้นรัศมีที่ผมใช้หรือแล้วแต่ชอบครับ จากนั้นใช้เลื่อยจิ๊กซอว์ตัดตามรอยครับ แนะนำให้หาติดบ้านไว้นะครับ เดี๋ยวนี้ราคาประมาณ 300 บาทเองครับ จากนั้นหาไม้ครับ ความยาวประมาณ 40 เซนครับ สัก 4 ท่อนนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 5-6 เซนครับ นี่ครับ ตัดแป๊บเดียวเลยครับ ใครที่ยังไม่มีเลื่อยวงเดือนนะครับ ก็แนะนำเลยครับของโอซุกะครับ ใช้ดีมากครับ จากนั้นผมก็จะเลาะเปลือกไม้ออกนะครับ ผมใช้ไม้ยูคานะครับ หรือไม่เอาออกก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบครับ จากนั้นเราจะทำการ mark จุดเพื่อเจาะยางนะครับ เพื่อใส่ไม้ยูคาเข้าไปนะครับ ที่ 12 3 6 แล้วก็ 9 นาฬิกาครับ เจาะแบบนี้เลยครับ จากนั้นนะครับก็นำไม้ยูคาที่เราตัดท่อนไว้นะครับ ความยาว 40 เซนมาใส่ครับ ตามจุดที่เราได้เจาะไว้ครับ ตามคลิปวิดีโอเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการยึดด้วยสกรูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตามคลิปวิดีโอเลยครับ หรือถ้าใครไม่มีสกรูกับสว่านนะครับ ก็ใช้ค้อนกับตะปูแทนได้เช่นกันครับ จากนั้นพลิกกลับมาด้านล่างครับ ให้เรายึดด้วยสกรูเหมือนเดิมครับ นี่ครับตามคลิปวิดีโอครับ ยึดให้ครบทั้ง 4 จุดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำแผ่นไม้ที่เราตัดไว้มาวางประกบแบบนี้ครับ แล้วก็ทำการยึดด้วยสกรูครับสำหรับสกรูนะครับ ผมก็จะยึดแค่ 4 จุดพอครับ ยึดบริเวณให้ตรงกับขาโต๊ะครับ หรือจะตรงไหนก็ได้ครับ แล้วแต่เราชอบครับ นี่ครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานครับ ง่ายๆทำได้ทุกคนครับ แล้วก็แข็งแรงด้วยครับ เราจะทำไว้ใช้ก็ได้นะครับ หรือทำขายเป็นอาชีพเสริมก็ดีครับ ใครที่กำลังเปิดร้านนั่งชิลหรือร้านอาหารนะครับ เหมาะเลยครับ ส่วนผมก็ทำเอาไว้ใช้งานทั่วไปครับ ผมทำไว้หลายตัวเลยครับ เอาไว้เป็นโต๊ะวางอาหารเครื่องดื่มครับ แล้วก็เอาไว้นั่งเล่นนั่งชิลครับสำหรับวันนี้นะครับหมาน้อยธรรมดาก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ